ใช่สิ เจ้าแค่ตามน้ำไป ตลอดเลย จริงกลางของเจ้าน่ะเหรอ จากนี้ไปข้ากับเจ้าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก พอกันที โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DEFTSHEEP นะครับผมสำหรับ Sheep Talk ในวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับ The Shadow of KYOSHI นะครับกับ chapter ที่ 17 กันแล้ว ในตอนที่ชื่อว่า Weakness ท่ามกลางความตะลึงของอวตารยุนกับเฮรันจ้องตากันและกัน มือยุนยังคงจับไว้ที่หนามแหลมในมือ ราวกับว่าต้องการเสพช่วงเวลานี้ให้นานที่สุด ช่วงเวลาแห่งความตายของอดีตครู เขายิ้มให้กับเฮรันแบบเดียวกับที่เขาทำกับเจียนจู ในตอนที่ปลิดชีพหมอนั่นทว่าเฮรันยังไม่พร้อมจะจากโลกไป ในตานางสว่างสดใส เปี่ยมไปด้วยพลัง แม้เลือดจะทะลักพุ่งออกมาจากแผล ร่างกายชักกระตุกไป นางก็คว้ามือยุนเอาไว้ ก่อนจะดึงเขาเข้ามาให้ใกล้กว่าเดิม ให้ปลายมีดนั้นฝังร่างลึกลงไปอีก ยุนถึงกับตาเบิกโพลงไม่คิดมาก่อนว่าจะเป็นแบบนี้ เขาพยายามถอนมือออกแต่ทำไม่ได้ เลือดเฮรันกระอักพุ่งออกจากปาก ไม่ละสายตาจากยุน KYOSHI สัมผัสได้เลยว่าเฮรันกำลังทุ่มสุดกำลัง แม้ปอดนางจะเต็มไปด้วยเลือดแล้วก็ตาม นางยกมือขึ้น สร้างลูกเพลิงเป็นครั้งสุดท้าย กดหมัดอัคคีที่ลุกโชนใส่ร่างของยุน ก่อนที่ไฟจะได้สัมผัสหน้าอก ยุนสามารถสลัดและบิดร่างของตัวเองออกได้ทันทว่าหัวไหล่เขาโดนไหม้ไปไม่น้อยเลย เขากัดฟันสูดหายใจเข้าด้วยความเจ็บปวด ผลักเฮรันล้มลงไปกองกับพื้น การเคลื่อนไหวของเขาทำให้มีดชุ่มเลือดหลุดออกจากปากแผล ยุนรีบวิ่งหนีขึ้นบันไดชั้นบนไป พร้อมกับกุมหัวไหล่และแขนที่ไหม้เอาไว้ KYOSHI หยุดเขาไว้ไม่ได้ ลืมภารกิจไปเลย แผนที่วางมามันสูญเปล่า เธอต้องช่วยแม่รันกิแทน เธอรีบเข้าประคองร่างเฮรัน ก่อนจะพยายามคิดว่าต้องทำยังไงต่อ เฮรันยังไม่หมดสติ ซึ่งเหลือเอาไว้สั่งอวตารด้วยความโกรธ นางพยายามส่งเสียงผ่านมวลเลือดในปากที่กระอักสวนลำคอออกมา ยุนเลือกหนีไปทางชั้นบน เขาบาดเจ็บ KYOSHI ตามทันแน่ด้วย Dust Stepping วิชาลับที่เรียนมาจากพวกโอเปร่า แต่ถ้าทำแบบนั้นก็เท่ากับทิ้งเฮรันไว้ให้เลือดออกตายอยู่ที่นี่ รันกิจะต้องเสียแม่นางไปอีกครั้ง KYOSHI ฉีกแขนเสื้อออกและพันรอบคอเฮรัน เลือดไหลแทรกออกมาตามร่องนิ้วในตอนที่ KYOSHI พันแผล แต่มันน้อยลงมาก ยังคงมีหวังอยู่จากชีพจรที่ KYOSHI จับได้ มันเหลือเวลาน้อยมากแล้ว KYOSHI อุ้มร่างของเฮรันขึ้น พร้อมจะขนย้าย เฮรันพยายามจะพูด และนั่นคือพิโรธสุดท้ายในดวงตาของครูใหญ่ ให้แก่ความอ่อนแอของอวตารก่อนที่มันจะปิดลง KYOSHI โยนโอกาสสำเร็จภารกิจทิ้งไปทำสิ่งที่ควรจะทำจริงๆไม่ได้ มันต้องมีผลที่ตามมาในระยะยาวแน่สำหรับการตัดสินใจในครั้งนี้ แต่ตอนนี้เธอต้องกดแผลให้แน่น วิ่งไปที่ประตูทิศทางตรงข้ามกับที่ยุนหนีไป ต้องพึ่งปาฏิหาริย์เท่านั้น ปาฏิหาริย์ที่อยู่อีกด้านหนึ่งของเมือง KYOSHI นั่งอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวกับนายไอตาและจินปาร้านนี้ปิดในหน้าเทศกาลพอดีมันเลยทั้งมืดและเย็นโต๊ะไม้ยาวถูกวางไว้ทั่วร้านพวกเธอจ่ายให้กับเจ้าของร้านเป็นอย่างดีเพื่อขอให้ใช้ที่นี่เป็นสถานพยาบาลชั่วคราวที่ที่อาทวดกำลังพยายามรักษาเฮรันอยู่ชั้นบนซึ่งมีรันกิอยู่ด้วยเหมือนจะพักรบกันไปแล้วนะขอรับจินปาเริ่มพูดขึ้นแค่ชั่วคราวนั่นแหละสองฝ่ายเจ็บกันหนักเกินไปยังมีพวกเด็กโง่ๆออกไปตีกันนอกเมืองอีกนะ ทำลายธรรมเนียมเทศกาลหมดเลยพักเลียแผลกันเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็กลับมาตีกันอีกจากชุงลิงเหนือมันจะขยายไปเรื่อยๆแต่ละตระกูลคงเริ่มระแวงกันเองแล้วนายไอตาพูดเราทำอะไรกันไม่ได้เลยเหรอขอรับจินปาถาม ประเทศอากีเขาเริ่มทำสงครามกันแบบนี้แหละที่ผ่านมาได้อัคนีไคกับอวตารมาเป็นตัวกลางเจรจาเสมอ แต่ต่อจากนี้ไป ข้าเองก็ไม่รู้หรอกนายไอตาตอบ KYOSHI เท้าหน้าผากเข้ากับกำปั้นจ้องไปยังลายไม้ของโต๊ะเบื้องหน้าตอนนี้ระหว่างสองตระกูลนั้นไม่สงบอีกต่อไปแล้วการตัดสินใจของเธอทำให้ชุงลิงเหนือและทางประเทศต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มันเป็นความผิดของเธอทั้งหมดเลยเธอมีส่วนจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตแถมเธอเพิ่งจะทิ้งโอกาสสุดท้ายที่เฮรันสร้างเอาไว้ให้ในการโค่นล้มยุนไปเปล่าๆอีกแหกสัญญาที่ให้ไว้กับเฮรันเพียงเพราะว่าต้องการให้นางปลอดภัยเธอไม่ใช่แค่ทำพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น แต่เธอทำทุกอย่างพังเละไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ตามท่านคิดว่าเรามีเวลาเท่าไหร่ก่อนศึกต่อไปจะมาถึง KYOSHI ถามอีกไม่กี่วันหรอกถ้าเจ้ามีแผนอะไรขอให้ง่ายและไวก็แล้วกัน นายไอตาตอบให้เธอไม่มีแผนอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยอาทวดก้าวลงจากบันไดมาเช็ดมือด้วยผ้าขนหนูโชคดีที่ไม่มีเลือดเปื้อนมือเธอลงมาด้วยนางรอดมาได้เพราะเจ้าเลยนะอาทวดพูดกับ KYOSHI คนไหนล่ะ KYOSHI ถามกลับทั้งคู่เลย ข้าละไม่อยากเป็นเจ้าเลยตอนนี้น่ะอาทวดตอบพร้อมชี้นิ้วโป้งไปด้านบนที่ที่รันกิกับแม่นางรออยู่ ถ้าถามหาโอกาสในการแสดงความกล้าออกมาละก็มันคือตอนนี้ KYOSHI รับรู้ได้ถึงสายตาอันสมเพชของจินปาและนายไอตาที่มองเธอในขณะที่เดินไปหาสองแม่ลูกเธอสัมผัสได้เลยว่าห้องที่สองไฟเออร์ BENDER อยู่นี้มันร้อนกว่าปกติ KYOSHI ก้มลอดกรอบประตูเข้าไปไปยังส่วนบนของร้านอาหารและเห็นเฮรันนอนอยู่บนเตียงเล็กๆมีผ้าพันแผลหนาหลายชั้นพันอยู่รอบคอผิวนางซีดเผือกจากอาการเสียเลือดมากเว้นแต่สายตาที่ยังโกรธเกรี้ยวจ้องมายัง KYOSHI บนโต๊ะข้างเตียงมีกระดานพร้อมกับชอล์กกำใหญ่วางไว้อยู่มันถูกนำมาจากด้านล่างของร้านอาหารนางคงใช้ชอล์กนี้ในการสื่อสารกับอาทวนและรันกิสินะ นางไม่สามารถพูดได้เพราะอาการบาดเจ็บรันกิยืนแข็งทื่ออยู่ปลายเตียงชัดเลยว่าเฮรันคงจะเล่าทั้งหมดให้ฟังแล้วเกี่ยวกับเรื่องที่คุยกับ KYOSHI ที่คอกในพระราชวังเรื่องวิธีการล่อยุนและก็การจับเขาด้วยเจ้าใช้แม่ข้าเป็นเหยื่อรันกิพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ข้าไม่เคยเห็นด้วยกับแผนนี้เลยนะ KYOSHI ตอบแบบเบาๆใช่สิเจ้าแค่ตามน้ำไปตลอดเลยจริงกลางของเจ้าน่ะเหรอเอาแต่เงียบไม่บอกใครไม่บอกข้าด้วยซ้ำว่าแม่ข้าจะฆ่าตัวตายเพื่องานนี้จะบอกตอนไหนล่ะตอนนางเป็นศพไปแล้วเหรอต้องให้นางตายก่อนใช่ไหมถึงจะบอกข้านะฮะ มันไม่ใช่เลยสักนิดเดียวไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในหัว KYOSHI เลยแต่มันไม่สำคัญแล้วต้องลงมือก่อนที่จะเกิดผลรันกิขอร้องล่ะข้าขอโทษไม่ต้องมาขอโทษข้าจากนี้ไปข้ากับเจ้าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกได้ยินข้าไหมอวตาร KYOSHI พอกันที รันกิเดินชน KYOSHI และวิ่งลงบันไดไป KYOSHI แทบมองรันกิไม่ทันด้วยซ้ำเพราะเธอกำลังอึ้งกับคำที่ใช้เรียกเธอ เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเคยได้ยินรันกิเรียกเธอแบบนี้ อวตาร KYOSHI ตลอดเวลาที่รู้จักกันมาทั้งในโยโกยะ อัลคาเมเลียน หุยเจียง หรือแม้กระทั่งในไซการคำนี้เหมือนใบมีดคมกริบที่เฉือนความสัมพันธ์ของทั้งสองขาดในฉับเดียว KYOSHI รู้สึกปั่นป่วนไปหมดราวกับจะอาเจียน หายใจผะอืดผะอมด้วยความรู้สึกบิดเบี้ยวข้างใน ตั้งแต่ตอนที่เจียนจูจับรันกิไปตอนนั้น เธอก็ห่วงมาตลอดว่ามีอะไรจะมาแยกเธอจากกันอีกไหม แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นการนิ่งเงียบคำพูด และการกระทำของเธอนี่เอง เธอหายใจไม่ออก ไม่อยากจะหายใจด้วยซ้ำไม่อยากรู้แล้วว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป เธอถูกขังเอาไว้ เหมือนติดอยู่ในนิมิตของคุรุก โดนบังคับให้ดูสิ่งที่เธอไม่อยากจะดูอีกต่อไป ตอนนั้นเองที่มีบางอย่างมากระทบหน้าผากเธอเข้า บางอย่างที่เป็นฝุ่นสีขาว ตกลงกระแทกพื้น เฮรันขว้างชอล์กใส่เธอ ครูใหญ่ยกกระดานขึ้นมา แล้วขอให้ KYOSHI อ่านสิ่งที่เธอเขียน แต่นางบอกว่า KYOSHI พูดไม่เป็นคำเหมือนกับน้ำท่วมปาก เฮรันถึงกับมองบน ถูกกระดานจนเกลี้ยง หยิบชอล์กแท่งใหม่ขึ้นมา ลากเส้นเร็วกว่าคนปกติพูดซะอีก ยังไงซะ เธอก็เคยเป็นครูนี่นะ แต่การกระทำของรันกิคือทิ้งเธอไปจริงๆนี่นา ท่านรู้ได้ยังไงกัน KYOSHI ถาม ถู ลากเส้น เฮรันพลิกใช้ด้านหลังกระดานเขียนแทน เพราะว่าไม่อยากจะลบบ่อยๆแล้ว KYOSHI ปาดน้ำตาและน้ำมูกเหมือนกับเด็ก มันไม่ง่ายเลย จะหยุดร้องไห้ในสถานการณ์แบบนี้ แต่ถ้าเฮรันคิดผิดล่ะ นางคงไม่ยอมปล่อยเวลาเสียเปล่าไปแบบนี้เฉยๆ ในขณะที่ยุนกำลังลอยนวลแน่ข้าค้นทั่วทั้งเมืองแล้ว ชาวเมืองก็ช่วยกันหา แต่หมอนั่นหายตัวไป อาจอยู่ที่ไหนก็ได้บนเกาะชูฮอน หรืออาจหนีทะเลไปแล้วก็ไม่รู้ KYOSHI พูด เฮรันดูไม่โกรธเท่าไหร่ในตอนนี้ นางแค่เขียนความจริงลงไปเท่านั้น หรือเพราะมันไม่มีเสียงกันนะ ก็เลยฟังดูไม่โกรธ ข้าปล่อยให้ท่านตายไม่ได้ เพื่อรันกิแล้ว ข้าทำไม่ได้จริงๆ เฮรันถอนหายใจแรง สูดหายใจผ่านจมูก และถอนหายใจอีกครั้ง เกิดแรงกระทบกับแผลเธอเข้า ทำให้เธอสำลักน้ำลายปนเลือดออกมา KYOSHI รีบเข้าประคองทันที แต่ถูกปัดมือออก ราวกับจะบอกว่าไม่เป็นไร ก่อนจะเขียนต่อ KYOSHI จ้องไปยังตัวหนังสือไม่ใช่เพราะว่าอ่านไม่รู้เรื่องแต่ว่าเธอต้องการอ่านต่อ KYOSHI ช่วยเฮรันด้วยการใช้พลัง Earth Bending น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้กดลงเข้ากับกระดานปัดเศษชอล์กที่ทำจากแร่ออกจนเกลี้ยงเป็นการล้างกระดานในระดับการควบคุมพลังของ KYOSHI นี่ถือว่าเธอพัฒนาขึ้นมามากเพราะปกติแล้วเธอต้องใช้พัดเธอยังเอาดินมาสร้างเป็นตัวหนังสือไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่เธอรู้ว่าใครทำได้ ยุนต้องร่วมมือกับพวกซาวอนอยู่แน่พวกเขาน่าจะช่วยให้หมอนั่นลอบเข้ามาในประเทศเป็นการตอบแทน KYOSHI พูดขึ้นเฮรันถึงกับตะลึงเธอเขียนลงบนกระดานที่ใหม่เอี่ยม สิ่งที่หมอนั่นทำทุกอย่างมันช่วยพวกซาวอนมีอำนาจมากขึ้นทำให้โซริวถดถอยมันทำให้ไฟลอร์ดขายหน้าในพระราชวังสร้างข้อความที่ไร่ KYOSHI พูดทำไมกันนะทำไมก่อนหน้านี้ถึงนึกไม่ออกยุนถูกฝึกมาเป็นนักฆ่านักเจรจาและใช้ทั้งสองอย่างที่ถนัดไปด้วยกันซาวอนต้องให้ที่กบดานยุนแน่เพราะยุนทำงานให้ เฮรันโยนกระดานทิ้งไปเพราะรำคาญขยับไปข้างเตียงและเริ่มเขียนที่กำแพงแทน KYOSHI ยังจำได้ดีภาพที่ฮัวโซสัมผัสทรงผมทรงใหม่ของเฮรัน ไม่สิต้องเรียกว่าเฮรันยอมให้เป็นแบบนั้นเพราะต้องการเลี่ยงการนองเลือดมากกว่าตอนนี้ข้ามีแค่ลางสังหรณ์เท่านั้นและข้าต้องรู้ให้ได้ว่ามันจริงหรือเปล่า KYOSHI พูดก่อนจะลุกขึ้นหันหลังกำลังจะออกจากห้องไปแต่ถูกขวางไว้ด้วยรันกิที่วิ่งกลับขึ้นมา รันกิคำรามใส่ KYOSHI ก่อนจะยัดชามร้อนๆใส่มือ มันคือชามที่มีแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวเหลืองๆธรรมดาตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงเจ้ายังไม่ได้กินอะไรเลยรันกิตะโกนใส่พร้อมกับขว้างตะเกียบลงพื้นและจากไปอย่างทันควัน KYOSHI จ้องไปที่ชามในมือเธอจำได้ว่าในครัวนี่ไม่มีฟืนเพราะฉะนั้นหมายความว่ารันกิต้องใช้ไฟของตัวเองในการทำอาหารนี่เธอเงยหน้าขึ้นกลับมามองเฮรันที่กำลังยิ้มประมาณว่าเห็นไหมไวกว่าที่ข้าคิดไว้ตั้งเยอะ เจ้าน่ะคือทุกอย่างของนางเลยนะ KYOSHI เฮรันเขียนเพิ่มอีกจนชอล์กในมือเริ่มหดเหลือเท่าข้อนิ้ว KYOSHI คุกเข่าลงไปหยิบตะเกียบไม่สนด้วยว่ามันจะตกพื้นมาก่อนเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่มีรสชาติใดๆเหมือนโดนเอาไปลวกมาแค่ครู่เดียวไม่ได้สลัดน้ำต้มออกด้วยซ้ำแต่รสชาติมันอร่อยที่สุดเท่าที่เธอเคยกินมาน้ำตาไหลลงอาบแก้มในขณะที่เธอกินไปเฮรันเฝ้าดูอย่างเงียบๆจนกระทั่ง KYOSHI กินเสร็จ และ chapter ที่ 17 ก็จะจบลงตรงนี้นะครับผมกลายเป็นว่าเฮรันรอดมาได้นะครับแต่เธอพูดไม่ได้ไปเลยนะครับผมต้องเขียนกระดานเอาแทนนะครับอารันกิก็เหมือนจะโกรธ KYOSHI อยู่นะครับผมเราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ